สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกทุกท่าน ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมครับผม ช่องของผมนะครับเป็น รีวิวพระใหม่นะครับ วันนี้มารีวิวให้2รุ่นเลยนะครับผม เป็นหลวงปู่แสนนะครับปสัน โนนะครับอายุ114 ปีครับรุ่นนี้ เป็นรุ่นที่1แสนบารมีนะครับ ท่านอยู่ที่วัด หนองจิกอำเภอขุนหาญนะครับจังหวัดศรีษะเกษ รุ่นนี้ เป็น มั่งมีสีสุขลาภผลพูนทวี เหรียญ เล็กหน้าใหญ่นะครับผม ไปดูด้านใน ก็จะเป็นเนื้อ ทองแดงนะครับผมเหรียญเนื้อทองแดง ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับประมาณนี้นะครับ เนื้อทองแดงนะครับผม ชอบคลาสสิกทองแดงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เนื้อทองแดง ครับ เนื้อทองแดงเช่นเดียวกันนะครับ ครับ เป็น เหรียญเล็กหน้าใหญ่นะครับเนี่ย ก็ทองแดง ทองแดงก็จะออกผิวไฟนะครับผม ผิวไฟหน่อยๆ นี่นะครับ ท่านที่ชื่นชอบก็ ลอง หา เช่าดูนะครับผมราคาก็ ไม่แรงนะครับผม ช่วงนั้นผมจองมาแค่หลักร้อยนะครับหลักร้อย นะครับก็เก็บไว้ครับ เพื่ออนาคตนะครับมาชมรุ่นนี้รุ่นรวยแสน แสนล้านนะครับผม ปลุกเสก เจ้าสัวเสาห้านะครับผม ชมด้านในเลยนะครับ ด้านในครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับทั้งหมดนะครับทองแดง ทองแดงอ๋อนะด้านหน้าจะเป็น ลงยา พื้นแดงนะครับ ลงยาพื้นแดง จีวรหลวงปู่เป็น ลงยาเป็นสีนะครับ อันนี้ก็เป็น สีเขียวนะครับสีเขียว ลงยาจีวรนะครับหลวงปู่ ครับผม ถ้าดูจะเป็นสีอะไร อันนี้เป็นสีออกฟ้าๆนะครับผม ประจำวันเสาร์นะครับ ลงยาจีวรนะครับ ฟ้าหรือน้ำเงินนะครับ อีกสีหนึ่งนะครับ เป็นสีขาวนะครับผม สีขาวนะครับ ลงยาครับผม ประมาณนี้นะครับผม ท่านที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดแชร์นะ กดไลค์ กดติดตามผมนะครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ